เจ้าก็ พาเขาอยู่เดทเนาะ
โอ้โอ้โอ้สิสบายกับบ่สบาย เนาะอืม
ย่ออะไรเนาะ
บ่มีในใดบาทนี่
<laughs> กราบสวัสดี เอฟ ซี คนจ้าวันนี้น้องโดล่าสิพาทุกคนขึ้นสวนทุกคนเอ้ยมีแต่สวนผักกับสวนผักสวนผักกับสวนผักพี่น้อง บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยเออมื้ออื่นพุ่นละจังไปเนาะไป เออพี่น้อง ผักข้าวป่งแล้วพี่น้อง ป่งเลยได้ไหมเอ้ย
ตั้งเว้า
อันนี้ดิ กุ๊กเสียงค่ะ มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยแดดออกอีกแล้วข้างหนาวหนาวคุณ
ขั้นหนาว
ไก่เฮาก็เริ่มนอกไปเทละตัวเด้อตัวพี่น้อง
ใกล้มันเหงา
เออ มื้อนี้อากาศนะ
คนก็มากินใกล้ตายอีก
เด็ก มีแต่เม็ดมะฮุ่งให้แล้วมันจะเกิดนะนี่นะ
เอ้ยเกิดนะยามันนะ
โอ้หากินเม็ดมะฮุ่งเสร็จนานพักคนบ่มีเบี้ย
แล้วพักต้มเขาเอาออกแล้ว
อ่าน้ำบ่แห้งบ่รู้ค่อยเปิดประจำมั้งเนาะฮะ
โอ้ยลูกเฮ็ดหยังกับบ่ได้ย้อน เปิดน้ำมันก็ครึ่งหนึ่ง แม่เปิดใส่กระพุ้ยเลย
กกอีหยังอันนี้
โอ้ยหญ้ามันนะหญ้านะเม็ดหญ้าอันผักไผ่นั่นแหละ
หญ้าบ่ เอาไว้ชุบกินโฮดไปโลด
บ่บ่บ่
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิไปไส มื้ออื่นไปบ่ไปกินข้าวปลา ไปงมขี้
บ่
พาเจ้าไปหาเสี่ยวเจ้า
เฮ้อเฮ้อ
กระเดือกกระเดือก
บ่ไปนะไผละปีงนะบ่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  อยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องค่อยๆได้ค่อยบ่ไปละ
ไปกินข้าวป่านำกันพี่น้องมื้ออื่นนี้ มีแต่เด็กน้อยเฮานี่แหละไปฮะน้องก้าน้องนกเท่านั้นแหละบ่มีไผปวด
สุดลันทดละนี่สุเจ้าเอ้ยถ้าค่อยนี่ซ่องนี่เป็นยังไงเบิกคน
บ่มีไผปวดไว้น้ำเฮาดอกนาวเบะนี่
บ่มีคนเบิ่งเฮาเลยเดี๋ยวนี้สุดลันทดแล้วได้นี่
เดี๋ยวน้องกามาแล้วไป
เอาไปหดส่วนนั้นบัดนี้
มดตัดนะ
ป้าโทษมื้อนี้แหละลูกจังมาถามว่าจังว่ามาป้าเอื้อน
เอาละ
พักง่ายยับขึ้นไปอีกยับขึ้นไปอีกมันบ่เทิงตัวนั้นหั่น
แต่พักโบเอาพี่แต่ พักหู
พอพอ
พี่แต่พักบัว
อยู่หั่นละเด้ไป
พี่แต่พักหูบัว
อืม
บัว
แดดยังยังอยู่พอดี ลวก
โอ้ย
ใบพัก
เฮ้ย
ว้าวไปบาทนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำมันเป็นเม็ดแน่เดี๋ยวมันลุกหมดนะ
อืมเป็นแบบนี้บัดนี้
เออ
จะเป็นซอกนานพักเฮามันความงามของมันบ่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 ต้องญาติเดียวดอก
เมื่อค่อยเช็ด
เฮ็ดหยังก็ค่าเล็บ
จักสิใส่เฮ็ดหยังเล็บบ่นะก็ได้โอ้ยมามามาพี่น้องค่อยสิซีดเองนี่ค่อยย่านพักค่อยมันเจ็บปวดรวดร้าวนี่เบิ่ง
เนาะ
เอาออกแน่เลยหูดังหั่น โอ้มันฮดพักบ่อีหล่านี่หรือมันฮดมันเดี๋ยวนี้ ป้า พี่น้องเอ้ยตั้งมันชาติเนาะสาวลาวอันนี้ โอ้ โอ้
ผัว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 
ป้าจะได้ผัวแห้งแล้วเจ้าเอ้ยลูกผู้ข้านี่
เดินนะอยู่
อือจะได้ผัวแห้งแล้วบาทนี่ บ่มีภัย
ยินบอก
บ่มีภัยต้องการเน่พังแม่เว้า
ยินบอกว่ากินค่ะ
บ่มีภัยต้องการลูกแน่นอน มีแต่ข้าเจ้าเว้าหยอกล้อเล่นซื่อ
ยินบอก ยินบอกน้องกาว่ากินหา
ว่าอะไร
หาผัวยากในเด้อคนขี้ร้าย
หาหัวเนี้ย
<laughs>
เนาะ อ้าวทุกคน
อืมเพิ่นละงามบ่สัน
เอา งามแล้วเนาะ
โอ้ โอ้อื
ทั้งหล่อบอ
ม จักจะคนสิเฮ็ดโมดใด
จะเบิ่งพักขนาดล้มเลย มามาเอ้ยอย่าช่วยพ่อเอามามา ว่าน้องพักล้มตายเบิดนะ
เฮียนเว้าตัวทีตัวเด
พักล้มตายเบิดลีแล้ว
ลีลาเพิ่นหดพักนี่เนาะโพดละ
จักเพิ่นทดตัวเองเนาะอะไร
โอ้ย
หนาวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวเบิด
ค่อยน่ะบ่ได้หนาวค่อย
นั่นนี่ คนจนเปียก
นอน
เปียกเปิดบอกคนเคลายแต่วันลี
มาก็กินกระเพาะเออมันนี่
นี่มาใกล้ ไปรถพาไปเฮ็ดคันเบ็ดรถ
บอท่าเจ้า
พาเฮ็ดหยัง
เจ้าบอ
ฮานะว่าสิว่าสิเยอะเฮ็ด
ลงไปรถแม่สิลง
ท่าเดี๋ยวเนาะ
เต็งเม็ดใหญ่บานเทียง
แม่สิลงไปเอาน้องได้
ท่าท่า
อืม เออแม่แม่
ท่า
ยาวไกลเลยนะนะ โอ้ยสิเบียกลูกนี่นะ
ยับออกนะแม่
ให้ยาบอกไม่ใช่ก็มันจำหัวนี่แหละโอ้
ถ้าแม่ก่อนทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดมักเบ็ดเพื่อจะไปซีดปลามื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ โมโหสิบายใจแล้วพี่น้องเอ้ยโคนใช่เพิ่นนะนะว่าพักเพิ่นฮักแล้วเพิ่นเฮ็ดให้กันติปันมิดอันกวดฟ้าหน้าดำ
อย่าว่าใส่เขา ตัวเองเฮ็ดเดียวกินนี่ มีหลักฐานอยู่ได้ตัวเองเฮ็ดกินนี่ได้
เฮ็ดจัง
เม็ดใหญ่บานไม่เทียบว่า
บ่มีไผยาก
บานก้อนหิน เหนื่อยแคนเด้วะ
พี่น้องเอ้ย มันก็ตากระเตนนี่มันกินผักเอา
เออเอาไปจี้ไหม ไปแล้วเฮ้ย
ไม่ฮดได้แล้ว
เลยเลยเลยหวย
ผักเขียวก็จี
อ๋อหมอน้ำ
หมอน้ำไปเด้อ
มาน้ำได้บ่
น้ำหมอน้ำ
จักซีดอย่างเนาะทุกคนเนาะซีดมั่วเลย
สีใส่มั่วไหนใส่กล้องมึงนี่บนมั่วบาทนี่
ซีดใช่
ไอพี่น้องแล้วมั่ว
เดี๋ยวน้องดูลาพัก
หลังจากที่เฮาฮดพักแล้วทุกคนเฮาก็สิไป เอาคันเบ็ด โดล่ากับซาดก้าสิไป ซิดเบ็ดมืออื่น
เอาลง
ทุกคนเอ้ย จุกค่อยก็บ่มีสิแนวให้ท่ายให้จุเจ้าแล้วสิ่งที่แปลกๆสิ่งที่จุเจ้า อยากเบิ่งอยากเห็นก็ได้
ไปแล้ว
อ้าว หาก็ขึ้นพอดพอไปได้
อ่า
โอ้เอาอันเดียวนะ
สองเลยดิ
มันน้องได้สะอันได้สัน
นี่ดิ
บ่เป็น
โคตรโคตรหมอ โอ้ย
เอาลงไปให้ใกล้รถ
นี่สิได้มันบ่มีนะ แบตไปสิก็คอยเลยนี่
อันนี้เบิ่งดูให้
ไป เมื่อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ไอ้น้อง ไอ้น้องชายนะก็
น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องเฮ้ยเดี๋ยวให้น้องมันเลย
โอ้
มันระบบผสมกันหน่อย
ไม่ต้องพูดนะ ฉันเป็นคนหลอกอันนี้อันนี้เราเรียกคุณหนูเหรอ
ไปพี่น้องไปมัดเบ็ดที่ใต้คุณอ่ะ
มันกอดเดียวนะ
โอ้ยอันเดอันเดอันเดปลิกเกิบบัดนี้ อ่านที่สั่งแท้ เออ
เอาขึ้นเอามาอยู่อันนี้ อัน โมเบ็ดนี่นะ
พอลูกให้เอาขึ้นมา ภัยพัดบอกให้เอาขึ้นมา อืม
มูลงมาแล้วไม่มู
ไปในห้องน้ำมันก่อน
กินอย่างนั้น
มัวร่า
เมื่ออื่นพลเลยกันขึ้นผู้
ตอนเช้าเราสิขึ้นไปเก็บหัวปะบัวปะบัวทุกคนเนอะเราจะไปกินข้าวป่า
หัวผักบัวหรือใบผักบัว
ใบผักบัว
เอาไปกินกับเพียง
รอชม
แกงปลามื้ออื่น
อื มเอาก่อนนะนี่สิจักแล้ว
รอชมได้เลยเนาะ
อ๋อ
มือน้องสกาก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
บ่ได้แกงปลาก็แกงหอยกี้ถ้ามีคนลงหา
โอ้ย
อืม
ได้ปลาแล้วน้องสกานะถ้าเบิ่งน้ำมืออื่นเนี่ย
จักละไปชิดหลายเทื่อแล้วไปกินน่าจะโต
อ่า
นี่จ้ะ
จะพันเห็นยังไงรุ่นนะ
ก็สิคาดย้อนอยู่บ่เนาะ อากเบส
โอ้ยมาให้ไกลเนี่ยบอก
เอาสำนี้เนาะ
ลูกหันบด
พอนี้ ยาวโปติเบีย
แค่สนุกแล้วได้
เอามา ของน้องนกนะฮะเจ้าบ่มีชิด
ประเทศเราให้ก็ได้ อ้าว ผ่าอย่าให้มันแตกนะผ่าย้อนพุ่น
โอ้
ย้าน
อย่าสู่เทียงมา
ย
มัดนั่นละมัดเบ็ดบาทนี่
แล้วก็บ่ตัดเลยส้นมันอะไรนี่
ตัดนั่นเด้อ
อันนี้สันส้นตัวนี้บ่คือบ่ตัดจ้ะ
นี่ที่บอกนี่ตัดดอนนี้ตัดดอนนี้แล้วคูดคูดดอนนี้เข้าใจอ่ะ
ตัดแล้วดิจ้ะ
ตัดโดนใดเอาชี้เบิ่ง
ตัด
เฮ็ดนะ
ตัดดอนนี้
เออเออ
แล้วออกก็มาให้ดอนนี้มัดดอนนี้
อื ม
ให้ประเทศเบิกอ่ะเฮ็ดอ่ะ โอ้ตาย โอ้โห
ลมแห้งเถอะ
เออ
เพิ่นสิเอาตัวนั้นคาดก่อน
เบิ่งเด้อ
ได้แล้วแล้ว
ประเทศเขตนั้นนี่
แล้วแต่เราโดนไม่ออก
เอออ่ะฮู้แล้วฮู้แล้วอ่ะย่า มื้อหาคุดรถกี่เดือนมา
คอยบ่คุดคอยบ่ได้ชิป
เหยื่ออื่นกับบ่มีเนาะ
คอยบ่ได้ชิปนะ
เอามีดน้อยไปนี่มื้ออื่นฮะ
เอาไว้ให้หยัง
เอาน้ำกิน
ไม่น้อย
กินข้าวปลาจังหวะเออเอาผ้าไปเลยไปพันไม้ไผ่หินหม้อ
ไปทิ่มผ้าเขาแล้วบาทนี้
โอ้ย โอ้
โอ้ยเอามาแหละ
คนไม่ไปบ้านอยู่ไหนหาคนไม่ไปบ้าน
ลักเอาคนไม้ไปบ้านเขาไว้
อาจจะเห็นหม้อได้เนาะแม่เนาะคนไม่ไปบ้านดูแลหูยังไง
จุ้ยจุ้ยพาน้องออกมาไหม
อ่าเฮ็ดสูตรค่อยเลยเด้ฮะเหมือนคนใช่เนาะ ยำเฮ็ดทั่วสู้ข้าว
ค่อยเฮ็ดบ่เป็น
เอาสูตรน้องสตา
จัก จักสิเป็นบ่เป็นแล้วจักบ่ได้น้ำเล็บมือสิเจ้าเว้ยฮะ โอ้
เล็บมือรูบ่รูมาเบิ่งชีวิตจริงนะทุกคน
เอามาเว้ามึงดูเฮ็ดมือรูบ่รูมาเบิ่งชีวิตจริงว่าไอ้น้องชายเว้า
เล็บมือปาน
ของปลอม เล็บมือนี่นะ
เล็บมือปานเพียง
คนกับตัวปลอม อ่าเออจะล้างงอก
อยู่โรงเรียนจนชีเฒ่าแล้วยังบ่เห็น
งอก โอ้ หลายแต่ อ้าว นี่นะ เท่าแล้ว ทำในยังมุ้ยไปเอาเนาะ
เอาแล้วก็ยังไม่มีแปลเอา เอาไปเอามาน้องมาเยอะเย้ยเอ้ยแล้วมันนี้
ถ้าเบิ่งหน้าสิเอาผัวสิคนบ่นี่
ว่าคะแนนพอเอาคนหนึงกับบุญหัวแล้วล่ะ
ถึงมาถึงมากอกรถมื้อนี้ ไกลใช่ไหมไกลใช่ไหม
เนาะแม่ เนาะแม่เนาะคนหนึงจะเขาเอาบ่เนาะ สายตา
<laughs> เจ้าเห็นให้น้องนกเด้อ แล้วเขามัดเบ็ดจังไดล่ะ
มัดเบ็ดแล้วก็เกี้ยวเกี้ยว
ไปหาเซิร์ชเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเขามัดเบ็ด้แล้ว
โอ มัดมังเบ็ดยังบ่เป็น มาค่อยสิมัดให้
มักเบ็ดใหญ่โพดเบ็ดนะสิ
ผู้ดีมัด
ปลาใหญ่เลยจังไดหาปลาน้อยบ่ได้
ไม่ไผสิเอาปลาน้อยเฮานี้เฮานี้เนาะทุกคน
อ่าเห็นแล้วว่าเขาไปซิดโตนักก็บ่ได้ เบ็ดใหญ่
แต่ว่าเรื่องเวทว่าเรื่องเวทจริงจังขนาดนี้
ค่อยมื้ออื่นค่อยสิไปแกงเบ็ดรอชมเลยจ้ะ
<laughs> หัวงอกเอ้ยเนาะ
ค่อยสิค่อยสิฟันเอาบ่ค่อยฟันเอาบ่
มึงละน้องชายหัวหัวงอกเอ้ยหัวควันงอกเอ้ย
เป็นจังไดมันมีงอกมันคันบ่
เนี่ยบ่ได้เท่า มันข่าวเองมันบ่ได้เท่ามันก็
อ่าข่าวเองมันบ่ได้เท่าทุกคน คำบ่เท่ามันก็บ่ข่าวดอก
มื้ออื่นนี่สิบ่ได้ไปร่วมทางแต่ได้มื้ออื่นนี่นะ
เออ <laughs> คันบ่เท่าเราบ่ข่าวดอกแม่นความอยู่
อลีเนาะ
มื้ออื่นนี่ย่ำบ่ได้ไปร่วมทางอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เป็นอย่าง
ย่ำไปคนละทางอยู่ได้
ลักไป
ไปคนละทาง
กอดไป
กอดไป
โอ้สิได้อยู่พี่น้อง
กอดไป
โอ้เห็นแบบเวทนะ
โอ้
เฮ็ดนั่นนี่เหรอวะได้แล้วเหรอวะนี่
โอ้เห็นลึกๆนะ
เฮ็ดเลิกๆอีก
อืมเชือกมันจังบอบอออก
เออ
มัดก็ต้องแน่นๆไม่รวม
อย่าพาน้องไปเล่นขี้ดินได้
ทุกยาก
นั้นพอไปใส่กระเต็บแล้วก็เล่นเชือกลงลาย
ทุกยากหลายละซื้อกี่จ้า
เอามาจะใช้เงิน
เจ้าหูบ่เจ้าไปซื้อเบ็ดนี่มาค่อยหาเจ้าได้ปลาโลนึงแล้วนะ
แพ้กันแท้จะฮอดสี่สิบพันซื้อสายเบ็ดกับเบ็ดสองอัน
เจ้าซื้อปลานี่มากินนี่ได้โลนึงเลย
ออกคันเบ็ด มอแม่นคันเบ็ดแบบของข่อย
จะย่ามันดอกไม่ได้ไปซิดหลายเทื่อ
เบิ่งเล็บมือแม่
มันสิได้อยู่
เบิ่งเล็บมือลูก เอาของปลอมมาติดสิเจ้า
อาจารย์ญาติอาจารย์กวด กวดเล็บ ไปตัดข้าวเงียนเลย
ไป
ค่อยนี่ไง ญาติอาจารย์กวดเล็บอาจารย์ว่าค่อยสิกวดตอนที่เจ้าเผลอ
ได้แล้วบ่ถึงนี่ได้แล้วเนาะ
ได้บ่ไป
ฮะเฮ็ดเอา พี่น้องได้สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้สิอยู่บ่อยู่
ปลาสลามบ่
อ๋อวาดปลาถือมืออื่นน่ะแกะให้เลยเด้อ
จังว่าบ่อยู่ อืมไม่พอบ่แก้ให้ได้ดิเล็บมือผ้าตัดทิ่ม
บ่นะแกะเอาปลา
นี่สิงากยังไงมืออื่นคันคันได้เอาแก้ปลาบ่ลูก
แกะเอา
ก็ได้ว่าคันนั้นแหละเอามือห้องใส่ไม้รถ มือห้องใส่ไม้ในนี่แหละผ้าจิตในนี่ออกรถ
เจ็บบ่ เบิ่งมาเบ็ดนี่กลัวหัดใส่ปลาคอแล้วนี่ โธ่ จนดิ้วชี้นึง ขนาดเล็บค่อย
สองอันนี่ได้นี่ได้กับเสือกบดสี่สิบพันเจ้าเอ้ย สี่สิบพันเกือบสิถึงร้อยบาทเนาะ
ลงทุนให้ เอฟ ซี เบิ่งไอ้นี่เนาะทุกคน
<laughs> จนโบจนจนจนผมเอ้ยกับจนข่าวย้อนและลงทุน
อยากให้ เอฟ ซี มีความสุข
โอ้ย
เฮ้ว่าไม่หนู
อยากให้เอฟ ซี มีความสุขเบิ่งคลิปเฮาเนาะบ่อยาก
อื
มัดใดๆมัด
ให้เบื่อ
ม
ใดๆเอากระไพมาไป
บ่
โอ๊ยปิวแล้วเด้
ยอมแล้วมันบ่เป็นยังบ่เป็น
อันเด้บาทนี้
ใหญ่จนนั่นช่างหัวจะงอกเลยยังมัน
ป้าคำก็งอกสองคำก็งอกนี่เนาะ
งอกเรามีหัวใจเบิด
มัดนั่นนี่เหรอวะ
ไม่ออกเบ็ดเนาะอุ้ยมาลูกชิมัดให้นี่
คือน้ำวิทย์นี่นี่หรือกระดึงนี่นี่
โหนเขาไม่ได้มัดนะว่ามัดอันนั้น
เอ้าโซนนะนุหัวหน้า
เออบุเดียว
ดนแล้วบ่ได้นะ
หลานไม่นี่อยู่ในทรายนั่นบัดนี้
ขวดเอาอยู่นั่น
เออ
โดนหน้าดำๆนะ
เออโอ้ยอย่าลอบนะ โอ้ย
ถ้าค่อยไปเบิ่งวิธีมัดจ้ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมา
เบิ่งน้องหันวิธีเพิ่นมัดนะ
หนา
อ่านะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้นึง
ที่ได้ค่ะ
วิธีค่อยมัด
นั่นระเบิดค่อยเบานะมันบ่ได้
บ่เป็นซื้อ
มันบ่แม่นเบ็ดสิ
โอ
บ่แม่นเลย้
ลูกค่อย
นี่นี่พ่อ
บ่แม่นเบิ่งนี่โอ้ยบ่บ่แม่น
บ่ถึง
นี่นี่เบิ่งนี่นี่
อย่าพาวบ่บอกลูกบอกว่าอย่าพาวเจ้าก็พาวอันนั้น
เดี๋ยวจะเอ้ยเฮ็ดถึงแล้วมาวะเฉยอีนี่นะ
หมู
เฮียนตัวนี้
ว่าหมู
เดี๋ยวจะเบิ่งตาหัน
นี่ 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 เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อืม
มันบ่แม่น
เออเห็นอันนี้
มันมันเป็นเบ็ดตาม
เบิ่งแล้วบ่นี่นี่นี่ เอาที่ซอดนี่นี่
บ่ไปเปลี่ยน
เห็นแล้วเห็น
ไปแม่ไปซื้อใหม่ฮะ
นี่ก็ได้แล้วแหละ
กับบุซิดกันอันนี้มือ
หมูซิดแล้วก็ยา
มันบ่ได้
ซิดตัวนั้นเด้ เนาะ
เจ็บสมอง
เด้อด้า
ดูเงินละล้านดี
ถ้าได้มาเบ็ดนะ
สองพันกีบ
ไปพากันไปซื้อใหม่นี่ก็บ่ยอมกันนะนี่
เอาไปซื้ออีก
เอามาเบ็ดคิดน้อยหั่นเลย
เขาว่าว่า
ไปซื้อกันยังอันนี้เขาจนให้เป็นกอมา
เอาตัวนี้บ่เลือก
เจ้าเพนว่าพี่สั่ง
บ่อันค่อยสิเอาตัวใหม่อันนั้นให้เนาะ
ป้านมันถือกันนี่สามสิบห้าพัน
เอาไว้เด้อตัวนะคะ
มัดแล้วเด้อนี่
สองพันกีบอันนี้
อ่ะ
มัดรถ
อันละพัน
ตัวสีเอาบ่ตัวนี้ฮะ มื้ออื่นค่ะไปที่ของตัวบ่ได้ตัวไปจิซิดน้ำตู
มันก็มีนะเด้เบ็ดมันซะ
ยังมันบ่ได้กินนั่นแหละ
มีแล้วฮันเดชะเนาะพ่อเนาะ ให้นกรถ ค่อยมี
มาพี่น้องเดี๋ยวน้องโดลักก็สิได้จบคลิปเท่านี้นะพี่น้องน้องโดลักสิไปซื้อใหม่
เอาไปซื้อใหม่ซะ
เอาไว้นี่แหละ ยังบ่ได้กินปลานะมื้อนี้นะ
เอาแห่นมือละแห่นไม่อีกนู้มือ
เอาไพ่มาบัดนี้ให้
บ่มีชิ้นกินละแห่นมือแล้ววันนี้
ซีอยู่ในมือ
ปากกระไพ่ไม่พ่อได้ไหม
ครับ
เอาไปไว้รถจะไปไว้ทางใดไว้ไว้ดี
เอาก็ได้อ่ะ แม่นตึ้ง
บอกก็ได้เนาะกับไพ่เนาะ
ๆอันแนวอันนั้นได้ค่ะอันปุ้ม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 นั่นไม่ใช่บอก อันปุ้มปุ้มนะ
ป้อมป้อมป้อม
เออป้อมก็ป้อมค่อยบ่ฮู้
อืม
ปีหนึ่งสิบเท่านั้น
หนาวแล้วได้นี่อยากไปหาเสื้อแขนยาวแล้วได้นี่
ลดเอานะ
โอ้ยอดยังหวะ พ่อแล้วนะ
ปลาครับ
หนาวหนาวน้ำเดียว ปลาปลาได้ได้เบ็ดแล้วจะพี่เบ็ด
เออเป็นใหญ่กับปลาใหญ่นะ
ไม่หายอยากกินปลาน้อยเนาะ
สิได้กับไพ่มาให้พ่อ
เราว่าบ่เอาบ่
เอาก็ได้เอาก็ได้แล้วเลยสิเอา
มันก็จูดส้นแหละ
ไปเอากระไผ่มาจูดส้นมันแล้ว
โอ
อ้ายพ่อ้ว่าบ่เอา
ห้างตั้งผลหยดเถอะได้ อืม
มาพี่น้อง เจ้าก็สิเฮ็ดตามหลายเนาะ จับกล้อง
มีบักมีบักน้อย
มาพี่น้องคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโนราในทุกคนเด้อเดี๋ยวน้องโนราสิไปซื้อหมากเบ็ดมาใหม่ก่อนจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ไปใส่อากาศหนาวหนาวเฮาก็บ่ฮู้สิพาไปเลาะไสเพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามอื่นยามแลงแล้วพี่น้องเออปลาก็บ่ค่อยมีหน่อไม้ก็มีอยู่เนาะแต่ก็ย้านทุกคนเบื่ออะไรเออโตกระปูกระปูหอยก็บ่มีแล้วพี่น้องเออเฮาได้ขุดบ่แล้ว
โอ้ย ไม่ทางอื่นทางไอ้
เยอะเหมือน
ไม่ทั้งอื่นนะ
จูดผมไม่ตัวนี้แล้ว
ขอบใจหลายๆจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า ป้า
ลมแห้งขนาด
คือไง